เอาละครับมาเบรกนี้นะครับเป็นเรื่องของภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของยันนะครับผมเป็นยันทั้ง10ลายนะครับที่มีความนิยมในเมืองไทยสัปดาห์ก่อนว่าไป 5สัปดาห์นี้เวลาไม่ทันเดี๋ยวพักสักครู่ครับเบรกหน้าเรามาลุยกันต่อครับ
ครับผมลายสักครับผม ครับ ครับ ครับผม
<laughs>
ลายต่อไปลายอะไร
ก็ทีมงานเร่งไง
ต่อเลยเราก็รีบสิเราก็รีบสิเอาพี่เอา
<laughs> ก็ทีมงานเร่งไงอันดับที่5ครับยันโสรสมงคลเขาบอกเป็นยันสุดวิเศษนะ
ครับ ครับผม
มากกว่ายันทั้งปวง
ครับ
ลวดลายประกอบด้วยเลข3ชั้น
ครับ
ชั้นนอกลงด้วยเลข16ตัว
ครับผม
รอบกลางอีก12ตัวแล้วก็รอบในอีก6ตัวเบ็ดเสร็จเป็นทั้งหมดโอ้โห
ครับ
กี่ตัวเนี่ย34ตัว
ครับ
นะฮะแล้วทำการลงอักขระเพื่อล้อมรอบยันทั้ง
ครับ
4ด้านด้วยคาถาบารมี30ทัศสรรพคุณ
ครับ
แก้อาถรรพ์ป้องกันพยานอันตรายแล้วก็เสริมโชคลาภนะครับแล้วก็ที่สำคัญบริเวณที่สักคือกลางหลัง
อืม ครับ อ่า
เคยเห็นไหมอันนี้เหมือนสักตามพวกผ้ายันเนาะ
ก็ อืม
อันนี้สักกลางหลังเลยเหรอ โอ้โหสุดยอด
อ่ะต่อไป
นะอ่ะ ยะ
ยันเสือเหลียวหลังนะครับโดยทั่วไปเนี่ยยันเสือเนี่ยจะเป็นยันแห่ง มหาอำนาจ
ครับ
ตบะนะครับแล้วก็คงกระพันนะครับแต่หากเป็นยันเสือเหลียวหลังเนี่ยจะมีพุทธคุณเสริมเมตตามหานิยมพ่วงมาด้วย
และคนที่เคยสักนี่ไงแองเจลิน่าโจลี่
อ่า ใช่
ของพี่แบทพิต
ใช่
มาสักลายนี้นะฮะเป็น สรรพคุณคือเมตตามหานิยมแก้ร้ายกลายเป็นดี
ใช่ มีสับมีเพิ่มเมตตามหานิยมมาด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเสือปกติเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ คงกระพันมหาอำนาจตรงนี้มากกว่า
เหรอเนี่ยมีเพื่อนสักอย่างนี้ไหม
ใช่ ไม่มีผมมาสักเสือข้างหลัง แต่ไม่ใช่เสือเหลียวหลังใช่เน้นไปอีกความอีกเน้นไปอีกความเชื่ออีกด้านหนึ่ง
แต่ ไม่ได้เหลียวหลัง อ๋อ เหรอนะฮะ
ใช่ใช่
มาที่ยันต่อไปครับเป็นยันนะสำเร็จหรือว่ายันนะมหาสำเร็จนะครับสรรพคุณคือเสริมเมตตาความร่ำรวยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
บริเวณที่สักก็คือต้นคอท้ายทอย
อ่า
แทนที่ยันเก้ายอดเพราะยันเก้ายอดมีอิทธิพลทางมหาอุดจึงอาจอุดเนี่ยมันอ๋อบางทียันบางยันเนี่ยถ้าสักซ้ำๆกันหรือว่า
ครับ ครับ
คือพูดง่ายว่า มันอาจจะแบบ เชื่อว่าชงกัน
อ๋อ
ต้องศึกษาดีๆบางครั้งต้องอาจจะต้องสักยันเดียวบางทีบอกเฮ้ยต้องสักเยอะบางทีอาจจะชงกันแล้ว เจ๊งอ่ะ
ใช่ใช่
นึกออกไหมไม่ดีสักอย่างเลยยุ่งเหมือนกันนะต้องศึกษาก่อน
คือเก้ายอดเนี่ยเก้ายอดเนี่ยไม่รู้นะสมัยเด็กเป็นเด็กวัยรุ่นเด็กมัธยมเนี่ยพวกเก้ายอดเนี่ยจะเป็นยันที่เหมือนเป็นยันเปิด
อ่า
เลยเวลาไปสักเนี่ยจะเริ่มพวกเพื่อนพวกอะไรจะเริ่มจากเก้ายอดก่อน
อ่า
จะเริ่มจากเก้ายอดก่อนแล้วก็จะเริ่มสักอักขระมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตัวอักขระเนี่ยเอ้ยจนตัวเนื้อยันเนี่ยเต็มทีนี้ก็จะเริ่มตีกรอบ
อ๋อ
จากเก้ายอดเนี่ยจะเพิ่มเป็น29ยอด แล้วก็ตีกรอบลงมากลางหลังและที่เหลือพื้นที่ที่ว่างเนี่ยจะเป็นตัวหนังสืออักขระล้วนๆเสริมเข้าไปให้เต็ม
เหรอ อ๋อ <coughs> นะฮะก็คงต้องศึกษาล่วงหน้ากับการที่จะไปสักยันต์บางทีเหมือนแบบที่ต่างนะ
ใช่ครับ ครับ
เราสักงูเนี่ย อีกวันหนึ่งไปสักพังพรไม่มีประโยชน์นะ งูกับนางพรตายพอดีนึกออกปะมันคล้ายๆแบบชงกันอ่ะ
อ่ะ
อันนี้นึกออกปะนึกออกปะ
เอาจ้าเอาจ้าอ่า
ต่อไปฮะยันฉัตรเพชรครับนี่
ครับผม ยันฉัตรเพชรนะครับมีลักษณะแถวเรียงลงมานะครับเช่นเดียวกับยัน5แถวนะครับแต่มีจุดเด่นอยู่ที่โครงตะข่าย
โอ้โหดูสวย
มีจุดเด่นอยู่ที่โครงตะข่ายสำหรับคุณโดดเด่นด้านโชคลาภการเงินนะครับแก้ดวงชะตาที่ตกต่ำนะครับแล้วก็เสริมด้วย
อยากสักเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยเราไปกันเลย
ที่ไหนสักอ่ะ อยากไปเลยสักเพชรนะฉัตรเพชรใช่ไหม
เรา ไปกันเลยแล้วก็เสริม ดวงชะตานะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงาน
ห้างร้าน
ห้างร้านค้าขายบริษัทมีบริวารลูกน้องเยอะนะครับควบคุมอยู่บริเวณที่สัก
ไหล่ขวา
ไหล่ขวานะครับผม
นะครับอ่ะมาปิดท้ายที่ยัน5แถวนะครับเป็นยันเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาจารย์หนู
ครับ ครับ
เป็นลวดลายที่อาจารย์คิดค้นแล้วก็ออกแบบเอง
ครับ
ถือว่าคนวงการบันเทิงนะครับสักกันเยอะนะครับเป็นลวดลายที่ถอดมาจากดวงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าบริเวณที่สักก็คือไหล่ซ้าย
อืม ครับ ครับ
คือยันแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมี บริเวณเฉพาะเลยนะบางยันไหล่ซ้ายไหล่ขวากลางหลังอาจจะท้ายทอยก็แล้วแต่บางคนจะทำต้องศึกษาด้วยนะฮะรวมถึง
ใช่ครับ
ก็ต้อง คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดด้วยและที่ขาดไม่ได้คืออายุของคนสักก็มีส่วนนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
นึกไหมประมาณนั้นนะครับผมอ่ะก็เป็นเรื่องของรอยสักที่ต่อยอดมาจากสัปดาห์ก่อนนะครับเดี๋ยว มีเรื่องอะไรเด็ดๆเดี๋ยวทีมงานคงจะหามาอีกนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาช่วยเหลือกันกับเรื่องราวของสังคมครับ